สำรวจความพร้อมของ สิบหก ทีมที่จะต้องลงทำศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และผลการประกบคู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายว่าทีมไหนเจอกันบ้าง สัปดาห์นี้ศึกลูกหนังยูโรปาลีกก็จะกลับมาฟาดแข้งกันอีกแล้ว หลังหยุดพักไปนานจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งการกลับมาบู๊กันใหม่ในครั้งนี้ จะเป็นการเตะกันแบบ New Normal และกติกาใหม่อีกด้วย โดยจะเริ่มใช้ตั้งแต่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นต้นไป ขณะที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะไปเตะนัดที่สอง ที่บ้านของอีกฝ่ายตามโปรแกรมเดิม ยกเว้น สอง คู่ที่ยังไม่ได้เตะนัดแรก คืออินเตอร์มิลานพบกับเคตาเฟ่และเซบีย่าพบโรม่า โดยจะไปเตะแบบนัดเดียวจบที่เยอรมัน ส่วนเมื่อได้ครบในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วจะเตะแบบนัดเดียวจบไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยจะใช้สนามที่ดุยส์บวก ดุสเซลดอร์ฟ และโคโลนในประเทศเยอรมัน เป็นสังเวียนฟาดแข้งจนจบรายการนั่นเอง โดยโปรแกรมรอบการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกมีกำหนดวางไว้ดังนี้ ห้าถึงหก สิงหาคมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคมรอบ แปด ทีมสุดท้าย สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคมรอบรองชนะเลิศ และ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมรอบชิงชนะเลิศที่เมืองโคโลน ขณะที่การประกบคู่ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนั้นได้คู่แข่งขันออกมาดังนี้ คู่ที่หนึ่ง วอล์ฟบวกจากเยอรมัน หรือชัคตาโดเนตจากยูเครน จะเจอกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมัน หรือ เอฟ ซี บาเซิลจากสวิตเซอร์แลนด์ คู่ที่สอง ลินจากออสเตรีย หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษ จะไปเจอกับอิสตันบูล บาซักเชเฮียจากตุรกี หรือ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์ก คู่ที่สาม อินเตอร์มิลานจากอิตาลี หรือเคตาเฟ่จากสเปน จะเจอกับเรนเจอร์จากสกอตแลนด์ หรือไบเออร์ลิเวอร์คูเซนจากเยอรมนี คู่ที่สี่ โอลิมเปียกอสจากกรีซ หรือวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์จากอังกฤษ จะเจอเซบีย่าจากสเปน หรือโรม่าจากอิตาลี ส่วนในรอบรองชนะเลิศประกบคู่ดังนี้ ผู้ชนะคู่ที่สี่ พบผู้ชนะคู่ที่สอง และผู้ชนะคู่ที่สาม พบผู้ชนะคู่ที่หนึ่ง และเมื่อผลการจับสลากรอบ แปด ทีมสุดท้ายออกมา ก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับสามของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นล่าสุด ขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ทันที เพราะนอกจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในช่วงหลังแล้ว ผลการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ผีแดงก็บุกไปตบลิ้นมาถึง ห้าศูนย์ เลยทีเดียว โดยในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแมนยูจะไปเจอผู้ชนะระหว่างอิสตันบูลบาซักเซเฮียกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน และหากลูกทีมของโอเลกุน่าโซชายังรักษาฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงไว้ได้เหมือนช่วงที่ผ่านมา ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ โอกาสเข้าสู่รอบชิงก็มีค่อนข้างสูง เพราะจะไปดวลผู้ชนะของคู่ที่สี่ ซึ่งแมนยูก็ยังดูดีและมีภาษีกว่าทุกทีมนั่นเอง ด้านวูฟแฮมตันอีกหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกโอกาสผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายก็มีค่อนข้างสูง หลังลงเล่นนัดแรก บุกไปเสมอโอลิมเปียกอสมา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และจะได้กลับมาเล่นในสนามตัวเองในนัดที่สอง ซึ่งถ้าทัพหมาป่าผ่านเข้าไปได้ จะไปเจอกับของแข็งระหว่างเซบีย่าหรือโรม่านั่นเอง และหากวูฟแฮมตันยังฟอร์มร้อนแรงไม่เลิกผ่านรอบ แปด ทีมสุดท้าย ทะลุเข้าสู่รอบตัดเชือก ก็อาจจะไปเจอของแข็งอย่างแมนยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของถ้วยใบนี้ และเส้นทางการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็ค่อนข้างสดใสเลยทีเดียว ทางด้านงูใหญ่อินเตอร์มิลาน คือหนึ่งในสี่ทีมที่ยังไม่ได้เตะในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก และต้องมาเปลี่ยนใช้กติกาใหม่ คือการเตะนัดเดียวจบหาทีมเข้ารอบเลย ซึ่งการเจอกับเคตาเฟ่ทีมแกร่งจากลาลิก้าสเปน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านไปได้ อย่าลืมว่านี่คือบอลนัดเดียว และเตะสนามเป็นกลาง หากผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมไปได้ ก็ยังมีศึกหนักรออยู่ เพราะมีแนวโน้มว่าจะได้ดวลกับเลเวอร์คูเซ่นยอดทีมแห่งบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งจะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้เลยทีเดียว ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูโรปาลีก กลายเป็นสโมสรจากบุนเดสลีกาเยอรมันที่เข้ารอบมาเยอะที่สุดคือ วอล์ฟบวก ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต และเลเวอร์คูเซ่น ทว่าในรอบ แปด ทีมสุดท้ายอาจจะมีเลเวอร์คูเซ่นคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าไป หลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยม โดยบุกไปชนะเรนเจอร์มาได้ สามหนึ่ง ในเกมแรก ส่วนอีกสองทีมควงแขนกันพ่ายคู่แข่งคาถิ่นในนัดแรกทั้งคู่ โอกาสตกรอบค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อัตราต่อรองแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ เต็งหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทงหนึ่งจ่ายสองไม่รวมทุน เต็งสองอินเตอร์มิลาน แทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุน เต็งสามไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแทงหนึ่งจ่ายหกไม่รวมทุน เต็งสี่วูฟแฮมตันแทงสองจ่ายสิบสามไม่รวมทุน เต็งห้าเซบีย่า แทงหนึ่งจ่ายแปดไม่รวมทุน เต็งหกเคตาเฟ่แทงหนึ่งจ่ายสิบสี่ไม่รวมทุน โรม่าและชัคตาโดเนตแทงหนึ่งจ่ายสิบหกไม่รวมทุน เต็งเก้า เอฟ ซี บาเซิลแทงหนึ่งจ่ายยี่สิบไม่รวมทุน เต็งสิบอิสตันบูลบาซักเซเฮีย แทงหนึ่งจ่ายห้าสิบไม่รวมทุน เต็งสิบเอ็ดวอล์ฟบวกและ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนแทงหนึ่งจ่ายหกสิบหกไม่รวมทุน เต็งสิบสามโอลิมเปียกอสแทงหนึ่งจ่ายร้อยไม่รวมทุน เต็งสิบสี่แฟรงก์เฟิร์ตแทงหนึ่งจ่ายสองร้อยไม่รวมทุน เต็งสิบห้าเรนเจอร์ แทงหนึ่งจ่ายห้าร้อยไม่รวมทุน และเต็งสุดท้าย เอส เอ เอส เค ลินแทงหนึ่งจ่าย สองพันห้าร้อย ไม่รวมทุน ผีแดงมีลุ้น สื่อปูด ลาอุล ฮิมิเนส ตัดสินใจอนาคตของตัวเองกับวูฟแฮมป์ตันแล้ว The Record เปิดเผยว่า ราอูล ฮิมิเนส กองหน้าตัวเก่งจากวูฟแฮมป์ตัน ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีก ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองแล้ว หลังตกเป็นข่าวกับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดาวยิงทีมชาติเม็กซิโก โชว์ผลงานการระเบิดตะข่ายเข้าตาโอเลกุน่าโซชา จนเจ้าตัวกลายเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของปีศาจแดงในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตาม เรคคอร์ดสื่อชื่อดังระบุว่าคิมิเนสได้ตัดสินใจที่จะอยู่กับหมาป่าต่อไปในซีซั่นหน้า เนื่องจากเขาเพิ่งจะเป็นคุณพ่อคนใหม่เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา และเจ้าตัวก็มีบ้านในวูฟแฮมป์ตันแล้วด้วย แหล่งข่าวกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ราอูลมีความสุขในวูฟแฮมป์ตันและไม่อยากจะย้ายทีม เท่าที่เราคุยกับเขา เขาบอกว่ายังไม่มีอะไรออกมา มันเป็นเรื่องจริงที่มีความสนใจจากทีมใหญ่ และมีข้อเสนอที่ยอดเยี่ยม ซึ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวให้ความสนใจสตาร์รายนี้ ก็ยังมียูเว่แชมป์เกาโชเซเรียอาฤดูกาลล่าสุดที่ต้องการตัวไปล่าตะข่ายอีกด้วย อินเตอร์มิลานจ่อซื้อขาดอเล็กซิสหลังใส่ชื่อลุยยูโรปาลีก งูใหญ่อินเตอร์มิลานใส่ชื่อตัวรุกชาวชิลีทำศึกยูโรปาลีกท่ามกลางรายงานว่าพวกเขาบรรลุข้อตกลงกับทัพปีศาจแดงแล้ว อินเตอร์มิลานประกาศรายชื่อนักเตะที่จะลงเล่นในศึกยูโรปาลีกโดยมีชื่อของอเล็กซิสซานเชสรวมอยู่ด้วย เดิมทีสัญญายืมตัวของปีกชาวชิลีจะหมดลงหลังเกาโชเซเรียอาฤดูกาลนี้จบลง อย่างไรก็ดีมีรายงานว่างูใหญ่บรรลุข้อตกลงจากแมนยูในการคว้านักเตะมาร่วมทีมแบบถาวรแล้ว ล่าสุดรายงานดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะเป็นจริงสูงเมื่อซานเชสถูกใส่ชื่ออยู่ในทีมชุดทำศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับเคตาเฟ่ด้วย สองแลกหนึ่ง ลือหึงแมนยูไนเต็ดวางแผนยื่นสองแข้งแลกตัวกับมิลานสครีเนียจากทัพงูใหญ่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนที่จะใช้คริส สมอลลิงและอเล็กซิสซานเชสเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเสริมทัพแข้งใหม่ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ แม้ว่าโรม่ากำลังอยู่ในช่วงการพยายามปิดดีลปากหลังวัย สามสิบ ไปร่วมทีมอย่างถาวรก็ตาม สมอลลิงและอเล็กซิสกลายเป็นแข้งส่วนเกินในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยถูกส่งตัวไปให้กับหมาป่าและพลพรรคเนรัสซูรี่ยืมตัวไปใช้งานตลอดทั้งซีซั่น ก่อนที่เจ้าตัวอาจเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้ปีศาจแดงไปคว้ามิลานสครีเนียจากอินเตอร์มิลานมาเสริมทัพได้สวนทาง รายงานจากกอโชแมกาโตสื่อในอิตาลีระบุแมนยูไนเต็ดต้องการใช้สมอลลิงและอเล็กซิสแนบให้กับทัพงูใหญ่ในดีลการคว้าตัวสคีเนียปากหลังทีมชาติสโลวาเกียวัย ยี่สิบห้า ให้ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ นอกจากนี้สื่อดังกล่าวยังชี้ว่าโรม่ามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการที่จะขยายสัญญายืมตัวคริส สมอลลิง หรือกระทั่งปิดดีลคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กรายนี้ไปร่วมทัพอย่างถาวรเมื่อเส้นตายในการส่งชื่อผู้เล่นร่วมศึกยูฟ่ายูโรปาลีกกำลังจะสิ้นสุดลง